เด็กส่งนมเปรี้ยวแบบเธอจะไปรู้เรื่องอะไร เธออยากเป็นศัตรูกับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันเป็นหัวหน้าเธอนะ ทำไมเธอไม่ยอมฟังคำสั่งสอนของฉัน ฮะ
นมเปรี้ยวไหมจ้าถุงละ100จ้านมเปรี้ยวไหมจ้า นมเปรี้ยวจ้า นมเปรี้ยวถุงละ100จ้านมเปรี้ยวไหมจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ ยาคูจ้า ยาคูจ้า เฮ้ย รับสมัครพนักงาน เอานมเปรี้ยวมาส่งจ้า คุณแจงคุณแจงอยู่ไหมคะ บีเอายาคูมาส่งค่ะ
อยู่จ้า อยู่ชั้น2ขึ้นมาเลยจ้ะ
ได้ค่ะ คุณแจงสวัสดีค่ะ เบียวยาคูมาส่งอะค่ะคุณแจง
เท่าไหร่จ๊ะ
200ค่ะ คุณแจงคะ ข้างหน้าบริษัทเห็นติดป้ายรับสมัครพนักงาน คือ บีอยากสมัครงานนะคะ
สมัครงาน
ใช่ค่ะ
ที่เนี่ย รับพนักงานที่จบปริญญานะจ๊ะ พี่ว่า บีกลับไปส่งนมเปรี้ยวแบบเดิมดีกว่า อ่ะนี่จ้ะ
ค่ะ งั้น บีขอตัวนะคะ ขอบคุณคุณอั๋นมากเลยนะคะที่ให้โอกาสให้บีเข้าทำงาน
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวรอผู้จัดการสักครู่นะครับ เชิญครับ
คุณอ่านเรียกแจงมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณแจงครับ นี่น้องบีนะครับ เป็นพนักงานใหม่
สวัสดีค่ะ
ฝากคุณแจงช่วยดูแลด้วยนะครับ
นี่ คุณอั๋นรับพนักงานส่งนมเปรี้ยว มาทำตำแหน่งอะไรเหรอคะ
เป็นผู้ช่วยคุณแจงไงครับ
ผู้ช่วยแจง โอ้ย บี นี่ เดี๋ยวนี้ทำไม editor เรา ทำงานแบบไม่มีพลังงานอย่างเงี้ย นี่ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลยนะ แล้วนี่ส่งงานมา ก็แก้ตลอด แล้วส่งงานอ่ะก็ส่งช้าอีก บีไปเอารายชื่อ editor ทั้งหมดนะ เอามาให้พี่ พี่ขอก่อนบ่ายโมงวันนี้ พี่ จะนำเสนอคุณอั๋น ให้เปลี่ยนยกชุดเลย พูดยากนักอะ ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันละ จะได้ตัดต้นทุนด้วย
เออพี่แจงคะ บีอยากลองจัดการปัญหานี้ดูอะค่ะพี่ เราลองเปลี่ยนภูมิทัศน์ในการทำงานให้พวกเขาดีไหมคะ อย่างเช่น ปรับเปลี่ยนโต๊ะทำงานหรือว่าจัดสวนต้นไม้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะพี่
บี มันไม่ได้ผลหรอกนะ แค่เปลี่ยนโต๊ะทำงาน จัดสวนอะ มันจะไม่ช่วยอะไรได้ แล้วก็ สิ้นเปลืองงบประมาณเปล่าๆอะ บี ถ้าคนมันจะดีอะ มันต้องดีที่ตัวเองด้วย
อืมแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ทำงานดีมาตลอดนะคะพี่แจง บีว่าพวกเขาอาจจะเหนื่อยเหนื่อยรู้สึกจำเจ เราลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆให้พวกเขาดีไหมคะ แค่เปลี่ยนภูมิทัศน์ในการทำงานให้พวกเขาอ่ะพวกเขาต้องรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่บริษัทใส่ใจแล้วก็คอย support พวกเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่
ไม่ต้อง นี่ เธอเพิ่งมาทดลองงานอะ เธอจะไปรู้อะไร แค่เราบอกให้เขาเปลี่ยน แล้วถ้าเขาไม่เปลี่ยน เราก็หาคนใหม่เข้ามาทำงาน เดี๋ยวนี้ คนอยากทำงานเยอะแยะไป
แต่มันจะส่งผลเสียกับทุกๆฝ่ายนะคะพี่แจง ถ้าฝ่ายอื่นเห็นเราทำแบบเนี้ย เขาจะรู้สึกเสียขวัญกำลังใจแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเราเลยนะคะพี่ อีกอย่างอ่ะมันจะเกิดปัญหาตามมาได้นะคะ
ปัญหาเหรอ มีปัญหาก็แก้ไปสิ ถ้ามีปัญหาเข้ามาก็แก้ เธอจะไปคิดแทนคนอื่นให้มันยุ่งยากทำไม นี่ เธอคงไม่รู้หรอกนะว่าบริษัทอื่นๆน่ะเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน การที่เอาพนักงานออกอ่ะ แล้วลดต้นทุนอ่ะ ที่ไหนเขาก็ทำ แล้ว ถ้าพวกนั้นน่ะไม่ยอมพัฒนาตัวเองอ่ะ ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ก็ไปหางานใหม่ทำแล้วกัน
แต่ว่าพี่แจงคะ
พอเลยบี เด็กส่งนมเปรี้ยวแบบเธอ จะไปรู้เรื่องอะไร
บีแค่อยากเอาไปเสนอคุณอ่านดูอะค่ะพี่แจง
นิด เธออยากเป็นศัตรูกับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันเป็นหัวหน้าเธอนะ ทำไมเธอไม่ยอมฟังคำสั่งสอนของฉัน ฮะ
พี่แจงคะ แต่มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องเลยนะคะ มันเป็นการหนีปัญหาด้วยซ้ำอ่ะ ทำอะไรลวกๆไม่สนใจปัญหา การป้องกันอ่ะ มันมีต้นทุนน้อยกว่าการแก้ปัญหานะคะพี่
ปวดดีแล้วถ้ามันไม่ได้ผลนะ ฉันก็ต้องเอาพวก editor พวกเนี้ย ออกทั้งหมดอยู่ดี ถ้าใครไม่เปลี่ยนแปลง ก็แค่เอาคนออก รวมทั้งเธอด้วย แล้วถ้ามันพังไม่เป็นท่านะ ฉันจะให้บัญชี หักเงินเดือนเธอ เอาไปเป็นค่าส่วนบ้าบออะไรของเธอได้ไง
ได้ค่ะพี่แจง
บี เธอเลือกทางเดินของเธอแล้วนะบี ไปเอาเอกสารห้องบัญชี ภาษี
ค่ะ เพชรมังกรเนี่ยบริษัทอ่ะเขาจัดงบประมาณมาให้เรานะเนี่ยจะได้มีที่พักผ่อนสายตาบ้างเวลาพวกเธออะทำงานจ้องหน้าจอคอมนานๆอ่ะมันก็เมื่อยตาใช่ไหมมันจะได้รู้สึกแบบผ่อนคลายบ้างและจะได้มีกิจกรรมให้ทำด้วยนะรดน้ำต้นไม้เอ่ยพรวนดินหรือว่าใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยบีว่ามันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะ
ดีมากเลยนะบีเนี่ยเวลาจ้องจอคอมนานๆอ่ะตาพวกฉันอะล้ามากพอได้เห็นต้นไม้สีเขียวๆเนี่ยสดชื่นขึ้นมาเลยเนาะ
อืม ใช่แล้วแหละหุยพอมาจัดโต๊ะแบบใหม่แบบนี้นะ รู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อืม ขอบใจมากนะบีที่ช่วยเดินเรื่องให้อ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเราอ่ะก็หัวอกพนักงานเดียวกันเข้าใจดีแหละ งั้นเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวบีขอตัวก่อนนะ
เจอกัน
จ้า
ดี
อ่ะเอาไปไป
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เราต้องตัวเรือนะ
อืมอืม ต้องขอบคุณคุณอั๋นมากเลยนะคะ ที่จัดสวนปรับปรุงทำงาน ปรับภูมิทัศน์ให้พวกเราอะค่ะ ได้เห็นต้นไม้ได้เห็นสีเขียวพวกเนี้ยสดชื่นมากเลยค่ะ ไม่รู้จะขอบคุณคุณอั๋นยังไงดี ที่ใส่ใจพนักงานเล็กๆอย่างพวกเรา
เฮ้ยเพชร พูดอะไรแบบนั้นล่ะไม่ต้องขอบคุณผมหรอก ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกคุณทุกคนน่ะ ที่ช่วยกันทำงานทำให้บริษัทของเราอยู่ได้
จริงๆไม่ต้องทำเพื่อพวกเราขนาดนั้นก็ได้นะคะ
ผมว่าแบบนี้ดีแล้วผมเห็นด้วยนะ ปลูกต้นไม้เหรอ ดีดีดี เชิญครับ เชิญนั่งครับ
คุณอันเรียกแจงมามีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณแจงเป็นคนสั่งให้จัดสวนเหรอครับ
เปล่านะคะไม่ใช่แจงค่ะ บีค่ะ บีเป็นคน ทำ
บีเขาเป็นลูกน้องคุณไม่ใช่เหรอ แล้วเขาจะทำอะไรเขาไม่บอกคุณก่อนเหรอ
บอกค่ะคุณอั๋น แต่แจงก็บอกเขาแล้วนะคะว่า อย่าทำอย่าทำแต่เขาก็ รั้นอะที่จะทำ แจงบอกแล้วนะคะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ต้องช่วยกันประหยัด แต่บีก็ยัง เบิกงบไปจัดสวนบ้าบออะไรนั่นน่ะ
และนี่ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ครับ
เรื่องงบประมาณอะคุณอั๋นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวแจงจะให้บัญชีอะหักจากเงินเดือนของบีค่ะเพราะก่อนที่จะทำอะแจงคุยกับบีเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นอะแจงจะหักเงินเดือนบีมาเป็นค่าจัดสวน นี่ แจงไม่เห็นประโยชน์เลยนะคะเรื่องการจัดสวนอะไรนั่นน่ะ มันไม่เห็นจะช่วยพัฒนาให้ทีมตัดต่อทำงานดีขึ้นเลยอะ แล้ว บีอะ ดื้อมากเลยนะคะ แจงบอกคุณอั๋นแล้ว ว่าอย่ารับบีเข้ามาทำงานคุณอั๋นก็ไม่เชื่อแจง
เชิญครับ เอ้า พี่ฟอร์ดสวัสดีครับพี่
สวัสดีอัน
มาแล้วเหรอครับ
เออ คุยเรื่องสำคัญกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับพี่ คุณแจงครับ นี่คุณฟอร์ดครับเป็นเจ้าของบริษัทนมเปรี้ยวที่พวกเราสั่งกันทุกวันนี้ไงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนครับพี่
คุณฟอร์ด นี่ ใช่เจ้าของบริษัทเก่าที่บีเคยทำงานหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เอ่ม มีอะไรหรือเปล่าครับ บีเขา มาสร้างปัญหาอะไรที่นี่หรือเปล่าครับ
เปล่าครับพี่บีไม่ได้สร้างปัญหาอะไรครับ คือพวกเรากำลังคุยกันอยู่เรื่องที่บีเขาจัดสวนข้างออฟฟิศนะครับพี่
ใช่ค่ะ บีเขาเบิกเงินไปใช้โดยใช่เหตุ
เฮ้ย เบิกงบไปเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จ่ายให้เอง
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องครับ
5,000ค่ะ จึงไม่เห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรนะคะ ที่เอาเงิน5,000ไป จัดสวน นี่ คงคิดได้แค่นี้ แต่ เขาก็มีความรู้นะคะ จบปริญญาตรี แต่ ก็ คงจะไม่มีความสามารถจริงๆอะ ถึงได้เป็นแค่ เด็กส่งนม ก็เลยคิดอะไรได้แบบ พื้นๆแบบนี้
อัน ต้องขอโทษด้วยนะ ที่น้องสาวพี่ มาทำให้บริษัทแกวุ่นวาย
เปล่าเลยพี่ บีไม่ได้ทำให้บริษัทผมวุ่นวายอะไรเลยนะ แถมยังช่วยแก้ปัญหาอีกต่างหากนะครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากด้วย พนักงานทุกคนน่ะก็ happy นะครับ ช่วงนี้ก็ทำงานกันดีขึ้นมากด้วย ผลงานก็ออกมาดีผม happy มากเลยครับ และอีกอย่างนะครับพี่ก็ ใช้งบไม่ถึง 5,000 ด้วยซ้ำ แล้วแทนที่เราจะเสียงานเสียการอ่ะไอ้ช่วงที่เราไปรับเด็กฝึกเข้ามาฝึกเนี่ยครับพี่ โห คงอีกนานเลยแหละครับกว่าจะลงตัว ผมว่าแบบนี้ คุ้มกว่ากันเยอะครับ เฮ้ยเพชร เดี๋ยวนี้สีปกดูสดใสขึ้นนะเนี่ย เนี่ยผมขอดูตรงนี้หน่อย เออ ดีดีดี เฮ้ย เดี๋ยวนี้ทำงานดีขึ้นนะเนี่ย ดีดีผมชอบผมชอบ อืม สุดยอดสุดยอด จริงๆผมว่าจัดสวนแบบนี้ก็ ดีเหมือนกันนะ ดูสบายหูสบายตาดีอ่ะ เห็นแล้วสดชื่น น่าจะทำแบบนี้กันตั้งนานแล้วนะเนี่ย ปรับภูมิทัศน์บ้างจัดสวน ปรับออฟฟิศบ้าง ดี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 
น้องสาว
ใช่ครับ ตกใจเลยเหรอครับ น้องสาวผมเอง
พี่ฟอร์ด
อ้าวบี
ฮันแน่
นั่งก่อนสิ
เรียกบีมามีอะไรหรือเปล่าพี่ หรือว่า
บี พี่จะให้แกมาเป็นพนักงานส่งนมเปรี้ยวน่ะ
พนักงานส่งนมเปรี้ยว ไม่เอาหรอกนะพี่ฟอร์ด พี่ ไหนเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่าถ้าบีเรียนจบอะ พี่จะเปิดบริษัทโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพให้บีอะเราตกลงกันแล้วนี่
บี จะเป็นเจ้าของบริษัทอ่ะ มันไม่ยากหรอกนะ แค่มีเงินอ่ะ แล้วก็เปิดบริษัทได้แล้ว แต่การบริหารให้บริษัทอยู่รอดอ่ะ มันเป็นเรื่องยากนะบี บีต้องเข้าใจกระบวนการการทำงาน ตั้งแต่รปภ. แม่บ้าน รวมถึงงานบริหารต่างๆ ก็จะรู้ ถึงรายละเอียดทุกจุดไงล่ะบี
แต่บี
บี น้องสาวพี่ เชื่อพี่นะ บีไม่ต้องรีบหรอก การเรียนรู้อ่ะ มันสำคัญมากกว่า ถ้าเราพลาด รายละเอียดแม้แต่จุดเดียว คนที่เจ็บ คือเจ้าของบริษัท ไม่ใช่พนักงานนะบี เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจพนักงานทุกตำแหน่ง
ก็ได้ แล้วต้องส่งนมเปรี้ยวกี่เดือนล่ะถึงจะได้ทำแบรนด์ของตัวเองอะ
1 ปี
1 ปี โหยพี่ฟอร์ดหน้าบีดำหมดพอดีอะ
ก็ใช่นะสิ ส่งนมเปรี้ยว1 ปี แล้วไปทำงานที่บริษัทรุ่นน้องพี่ เพื่อหาประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้ วัฒนธรรมขององค์กร ที่บริษัทเจ้าอันมันอะ แล้วหลังจากนั้น บีก็กลับมารับตำแหน่งธุรการที่บริษัทเรา
พี่ฟอร์ด บีแก่พอดีพี่ พี่ บีอุตส่าห์ไม่ไปเรียนต่ออ่ะ นึกว่าจะได้ทำแบรนด์ของตัวเอง
เอานะ คุณพ่อ ก็ให้พี่ทำแบบนี้แหละ ตอนแรกอ่ะ พี่ก็ไม่เข้าใจหรอกนะ แต่พอทำไปทำไป พี่ก็เข้าใจได้ว่า ทำไมบริษัทเราอ่ะ ถึงอยู่มาได้ยาวนานขนาดนี้ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่ คุณพ่อ พี่ แล้วก็แกไง บี ฟังพี่นะ รู้เขา รู้เรา รบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง แต่ก่อนที่จะรู้เขา ต้องรู้เราก่อน เพราะฉะนั้น บีต้องเริ่มทำงานทุกตำแหน่งในบริษัท เพื่อเข้าใจ พนักงานไงละบี
ก็ได้ ก็ได้จ้ะพี่ งั้น บีไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปส่งนมเปรี้ยวก่อนละกันนะ
โห สุดยอดเลยครับพี่ฟอร์ด นี่ถ้าผมมีลูกนะ ผมก็จะสอนลูกผมแบบที่พี่สอนน้องพี่เนี่ยแหละ เออ คุณแจงครับ เดี๋ยวคุณแจงช่วยไปตามบีขึ้นมาด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง บีมาทำงานดีไหม
ดีมากเลยครับพี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ นี่ช่วยบริษัทผมได้เยอะเลยนะ
แบบนี้ฉันก็โล่งใจ
เชิญครับ บี ผู้ปกครองมาเรียกตัวกลับไปบริหารงานที่บริษัทของตัวเองแล้วนะ
แจงขอตัวก่อนนะคะ คุณบี คุณอั๋น คุณฟอร์ด
ขอบคุณมากนะครับคุณแจง
ค่ะ
พี่อ่านคะ ถึงเรียกตัวกลับไปอ่ะก็ไม่ได้เป็นผู้บริหารหรอกค่ะ ต้องไปอยู่ฝ่ายธุรการต่ออีก2 ปี พี่ฟอร์ดกว่าจะเรียกตัวฉันกลับอ่ะก็นานเลยนะ ข้ามขั้นเลยไม่ได้หรออยากโชว์ฝีมือแล้วอ่ะ
เฮ้ย ที่นี่เขาเรียกโรงเรียนเตรียมอนุบาล สำหรับผู้บริหารไง จะมาข้ามคงข้ามขั้นอะไร ไม่ได้
คุณบีคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะพี่แจง
คุณบีคะ คือ พี่ไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้จริงๆว่า คุณบีเป็น น้องสาวคุณฟอร์ด ยังไง พี่ขอโทษคุณบีด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่แจง ทุกวันนี้ ที่บีทำงานอะ บีก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นน้องสาวเจ้าของบริษัทนะคะ บีอะคิดว่าตัวเองเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ตั้งใจทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ ถ้าเราอะเอาหัวโขนมาใส่ เราจะไม่รับฟังอะไรจากใครเลยนะคะ บางที อาจจะพลาดสิ่งดีๆเพราะการที่เราอะไม่รับฟังอะไรจากใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ บีขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ
ค่ะ